สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย อัน โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะมื้อ จังไดผมก็กราบขอโทษอัน ไอ้ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่า เลขมันบ่เข้า ตามเป้าที่ตั้งไว้
อืม
อันนี้ก็จักสิว่าจังไดเนาะมันเป็นตัวเลขเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาจังได
เออ
แต่ว่าก็ ไอ้ถามว่า บ่ถูกเลย มันก็อันนี้อยู่ <laughs> มัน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 ก็ได้อยู่ แต่ในตัวผมน่ะผมได้อยู่ครับ
เออ
เว้าตรงๆเว้าซื่อๆบ่ตัวได้อยู่ แต่ว่าก็ได้บ่หลายดอก แต่ว่าก่อนเดี๋ยวสิผมสิเว้าความฝันให้ฟังเดี๋ยวผมสิทวนว่าเป็นหยังผมคือจัง อันเน้นเลขเลขฝันเนาะตั้งแต่แรก ที่ว่าผมฝันเห็นรถไฟเนาะ
ครับผม
ฝันว่าได้เห็นรถไฟบัดนี้ก็มาเบิ่งตำราฝัน ผมก็มันก็มีสอง มีหกเนาะ
ครับ
มันมีสองมีหก แต่บัดนี้ใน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 ท้ายมันน่ะมันมันสิมีแปดนำมันก็มีแปดนำผมก็เลยมักอันนั้นสองหกแปด
อืม มากกว่าอืมอืม
มากกว่าเลขสามตัวเด้ แต่ถามว่าเลขสองตัวมีบ่ในความฝันผม
<laughs> ขนลุกซะนี่
มีได้ครับ แต่ผมบ่เอาผมผมผมบอกแล้วว่าเลขงวดนี้ผมบ่เน้นเลขสองตัวเลย
อืม
ผมซื้อแต่เลขสามตัว เดี๋ยวคันบอกก็สิว่าตัวเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง เลขสองตัวที่ว่าที่ว่าเป็นตัวใด นี่ครับ
ไอ้ตัวนี้คือเลขความฝันเนาะ
เลขความฝันอันแรกเลย
รอบรอบแรกอืม
ที่ว่าผมเป็นหยังผมจึงตีเป็น อันนั้น นี่ครับ เห็นบ่ เห็นสองบ่เด่นสอง
ครับผม
นี่อ่ะเอากล้องไอ้กบกัน นี่อ่ะ เด่นสองเด่นหก
ครับผม
บัดนี้มันก็เด่นแปดบัดนี้ เบิ่งเลขสองตัวติละครับ เดี๋ยวผมนี่ขยายอัน นี่เลขสองตัวครับขึ้นมาตัวแรกเลย
อืม
อืม
เห็นบ่
สองสอง
อันนี้คือความฝันแรก
ความฝันแรก
อ่า
แต่ว่าผมบ่เอา ผมไปเน้นเอาแต่เลขสามตัว
อืม
เห็นไหม ผมไปเน้นเอาเลยนี่ที่ผมเน้นก็คือเลขสอง นี่ เลขสองเลขหกแล้วมันก็มาติดแปดบัดนี้
อืม
เห็นปะเลขสามตัวมันจะเป็นหกสองสอง
อืม
นี่ เอาแต่ตัวแรกเลยสองสองแปดแปดหกหก นี่ดิ สองหกแปด
อ๋อ
นี่ดินี่สองหกแปด
อันอันนี้อ่ะ อืมอันนี้ที่ว่าเน้นสองตัวสองตัวนี่คือบ่ได้เอา
บ่เอาเลย
เอาแต่สามตัวแทน
เอาแต่สามตัวบัดนี้ก็สิมีหกหกแปดแล้วก็ หกสองสองเห็นปะ บ่ได้ตัวได้ครับนี่
นี่
นี่ผมฝันนี่เห็นทางรถไฟนี่แล้วคันว่าเขาจะว่าจะมีการโยกย้ายที่ทำที่ทำงานเห็นบ่มีการโยกย้ายหน้าที่ที่ทำงานนี่เห็นบ่
เออ อันนี้คือของแท้เลยฝันรอบแรก
ฝันรอบแรก
พระ พระแรกเลย
แม่นที่คือที่บอกให้ฟังย้อนไปเบิ่งก็ได้ว่าผมเว้าตัวนี้บ่แต่ว่าผมบ่ได้เว้าว่าเลขสองตัวมันเป็นตัวใด
นะครับ อืม แต่ทีเนี่ยคือฝันเห็นรถไฟเต็มเต็มเลยสองสองนี่แต่โต้แรกเลย
แม่น แม่น
อืม
แต่ว่าผมบ่เอาผมผมบอกแล้วว่างวดนี้ผมบ่เน้นเลขสองตัว
อืม อืม
ก็เลยว่าเน้นเลขสามตัวผมก็เลยไปเอาสองหกแปดเห็นบ่
ผู้ใดสิว่าเซียนหน่องฝันบ่แม่นกะก็แล้วแต่เขาเนาะแต่อันนี้สุดๆอะลี
เอออันนี้เฮา แม่น
หลายคนเขาถามว่าเออเลขรถไฟก็ไปแล้วสองสองหลายคนเขาอยากสิฟังไอ้เลขจังๆสามโตตรงๆสี่สองสองนี่ครับเราเข้าฝันให้ฟังหน่อยครับ
อืม <laughs> โอ้ยบอกว่าก็อยากหัวเลขเลขรวย
เพลงเลย
เกินว่าเลขรวย
เออ
เลขเก่งบ่บ่ถือเปิดไปถือเลขรวย
เออ
อันเดี๋ยวสิเว้าความฝันให้ฟังที่ว่าเลขตัวนี้เด้อบัดนี้ก่อนขึ้นวันที่สิบห้านะที่ว่ามามาวันที่สิบหกอ่ะบัดนี้ตื่นขึ้นมาเนาะโอ้ฝันฝันก่อนฝันบัดนี้ว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์
ครับ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์มันดังอยู่ไสล่ะก็ย่างหาย่างหาในบ้านก็บ่เห็นเด้ย่างหาในบ้านก็บ่เห็นบัดนี้ได้ยินว่าอยู่นอกบ้านบัดนี้ก็กำลังสิเปิดประตูประตูก็เปิดออกประตูนั่นก็เปิดออก
อืมประตูหน้าบ้านนี่บ่
ก็เห็นประตูหน้าบ้านเปิดออกเปิดมาก็เห็นเด็กน้อยอยู่หน้าเรือน
เด็กน้อยนี่เป็นจั่งใดครับ
มันเป็นเงาเงา
เงาๆอีกแล้ว
คำว่าเป็นเงาเงามันก็บ่ได้เป็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นเห็นชัดแม่นบ่ล่ะเป็นเงาเงาก็บอกว่าพูนพูนเพิ่นว่า
อืมครับ อืม
อีหยังพูนพูนเพิ่นก็บอกเฮ็ดปากว่าพูนพูนพูนเพิ่นว่าอีหยังน้อโอ้บัดนี้ก็เลยสำเรื่องมาเห็นโต๊ะก็จังเห็นว่าโทรศัพท์วางอยู่นี่
อืม
บัดนี้หยิบขึ้นมาเบิ่งเบอร์โทรที่โทรเขา
อืม
มันเป็นเบอร์ที่ผมบ่ได้ใช้
เป็นเบอร์โทรศัพท์บ่ครับ
เป็นเบอร์โทรศัพท์
เอา
เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ผมบ่ได้ใช้ก็เลยจับขึ้นมาเบิ่งเอ้ามันเป็นเบอร์เก่าที่เจ้าของที่บ่ได้ใช้นี่ว่าคือมีคนโทรเข้ามาอิหยังประมาณนี้นะ
อันนี้คือในความฝัน
ก็ แม่นในความฝันก็เลยก็เลยจับขึ้นมาเบิ่งเอ้ามันก็เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาเอ้ามันก็ลงท้ายด้วยเลขเลขท้ายมันด้วยสี่สองสอง
อันนี้คือสี่สองนี่คือเป็นเบอร์เก่าที่บ่ใช้
เบอร์เก่าที่บ่ได้ใช้แล้วแต่ว่าเบอร์ใหม่ผมนั่นที่ผมใส่อยู่ซุมื้อนี่มันสิลงท้ายด้วยห้าสองสอง
<laughs> นี่
ก็เลย ก็เลยมาเบิ่งเอ้า ก็เลยมาเอ้าอีหยังคือเป็นแนวนี้วะซั่น
เออ
ก็เลยบัดนี้ ก็เลยหูเมื่อขึ้นมา ก็เลยจักสิ ก็เลยบัดนี้เฮ็ดเวียกบัดนี้ก็ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังสิ พอสวยมา สามสี่ โมง สามสี่ โมงมาก็เลยลองโทรหาไอ้กบเบิ่งว่า อันเดี๋ยวสิเว้าความฝันให้ความฝันให้ฟังว่าซั่น ก็เลยว่า มันมีจังซี่จังซี่ก็บอกเรามาก็เลยว่า เลขเลขท้ายโทรศัพท์มันลงท้ายด้วยหยังก็เราก็ถามก็ว่าลงท้ายด้วยสี่สองสองว่าซั่น สิซื้ออยู่บ่ว่าซั่นก็ถามกันอยู่เด้ เที่ยงกว่าแล้ว
เออ
ก็นั่งคุยกันอยู่ว่าสิซื้ออยู่บ่ฮึ ก็บ่พากันปาก ฮอดบ่ายสอง
อืม
ฮอดบ่ายสอง จังพากันว่าลองซื้อเบิ่งแม่เปียงล่ะเพิ่นว่า ลองซื้อเบิ่งว่า ออกบ่ออกก็ซ่างมันเถาะ ซื้อเบิ่งก็ซื้อสี่สองสอง ห้าสองสอง
พูดละจักบาทครับ
ผู้ละสิบบาท <laughs> บ่มีเงินเนาะมันมันไปเล่นตัวอื่นเบิด
โอ้ยสิบบาทอืมอันนี้ครับบนตัวได้ครับเด็กพูดละสิบบาทอะไรครับ
เออ ก็เลยว่า มันก็มีอยู่หันบ่จักบาทเนาะก็เลยเพราะว่ามันเป็นเน้นเลขเลขตัวอื่นเบิดไง
อืมครับ
ตัวอื่นน่ะบอกคันถือนั่นบ่จังกว่านี้
แมนครับ
คันเข้าเด้คันเข้าจังกว่านี้เพราะว่าเล่นบ่น้อยล่ะมีแต่บักร้อยเตินล่ะร้อยคูณร้อยเตินล่ะเอ้า ก็เลยว่าโอ้ยออกก็มาออกเลขรวยเนาะว่าซั่นได้สิบบาทได้ผู้ละสิบบาทกับไอ้กบ
แต่แต่ถ้าบอกถึงเนาะแต่ถ้าที่ในความฝัน
อืม
ถ้าลงมาแล้วเปิดประตูปั๊บ ถ้าเพิ่นบอกว่าพุ่นเด้เลข ก็สิได้ลงหลายอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นบ่ปากบ่เว้า
บ่ปากก็ว่าพุ่นพุ่นพุ่นซื่อๆพุ่นอิหยังพุ่นโทรศัพท์บ่
เออ
ก็เห็นก็เลย บ่ได้ตั้งใจซื้อ
เออ
เว้าซื่อๆเลขตัวนี้บ่ได้ตั้งใจซื้อเลยเพราะว่ามันมันมันบ่แม่นเลขเลขที่เราเก็งไว้นั่นนะ
อืมครับ
เราก็เลยไปเน้นตัวอื่น
อืม
ไปเน้นพอดีบัดนี้ฮอดบ่ายสองกว่าแล้ว มาเบิ่งในเว็บเว็บมันยังบ่ทันปิด
อืม
เพราะว่ามันปิดหาไอ้บ่ายสามเนาะ
ครับ
ปิดบ่ายสามก็เลยเอ้าเอาก็เอาตัว เอาไปผู้ละสิบบาทก็เอาตัวว่าซั่น บ่คิดว่ามันสิถูกส่ำดอกล่ะวะก็ซื้อทิ่มๆไว้ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ได้ว่าฝันอีกบ่แต่ก็บ่กล้าบอกเพิ่น
อืม
เพราะว่า เจ้าของลงลงไปแล้วคนก็ว่าอิหยังคือสิหลายแท้
เออ
คือหลายโตแต่สิซื้อตัวใดเพิ่นก็ถามมาจังซี่เนาะเฮาก็บ่หาญบอกเพิ่นอีกเด้อล่ะบัดนี้
เออ เออ
ก็เลย แต่ว่าเมียก็ เมียก็เพิ่นก็ว่าคือบ่ซื้อเลขสองโตเพิ่นก็เลยไปหยอด
อืม
เพิ่นก็ไปหยอดสองสองของเพิ่น สี่สองสองสองห้าสองสองสองอิหยังเพิ่นก็หยอดของเพิ่นไปนะ ก็ได้บ่หลายดอกก็ได้ห้าบาทสิบบาทส่ำกันล่ะ มันบ่มันมันบ่แม่นเลขมักเนาะบอกซื่อๆบ่แม่นเลขมัก ก็เลยบ่บ่เอาหลาย
ไอ้เลขโทรศัพท์นี่ ฝันผู้เดียวบ่ครับ
เมียก็เข้ากองนำคือกัน
เพิ่นฝันจังไดครับนั่น
เพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าคนโทรศัพท์มาเครื่องของผมที่ผมใส่ซุมื้อนี้
อืม ฝันมือด้วยกันเลย
มื้อเดียวกันแต่ว่าเพิ่นบ่บอกให้ฟังเพิ่นมาบอกพี่ล่ะบัดเที่ยงพี่
อืม
เพิ่นก็ถามอยู่ว่าได้ซื้อเลขสองตัวอยู่บ่บ่ข้อยบ่ซื้อ ข้อยซื้อแต่เลขสามตัวข้อยเน้นแต่สามตัวว่าซั่น
อืม
แล้วเลขโทรศัพท์เจ้าได้ซื้ออยู่บ่เพิ่นว่า บ่ได้ล่ะ ข้อยซื้อไว้แต่อัน สามตัวว่าซั่นเจ้าก็ซื้อเอาที่เลขสองตัวว่าซั่น เราก็เลยซื้อมันก็ได้อันสิบบาทซ้ำกัน
<laughs> แต่ก็ฝันนี่
โอ้ยตายพอดี
<laughs> แปลกเนาะ
เออ
ผัวกับฝันเมียกับฝัน
เออ
ฝันเลขโทรศัพท์พร้อมกัน โอ้ย
ก็เลยว่ามันเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวสิว่า
เดี๋ยวได้ครับ
เอามาแต่ไส
ไอ้เลขที่ว่าไอ้ไข่เพิ่นมาเขียนเลขให้
อืม
สองตัวสี่เก้าเออ
สี่กับเก้าเออ
ตัวแดงนี่คือ
เออเพิ่นก็บ่เขียนเลขหนึ่งเก้าไปเลยเนาะมันเหลียวๆไปเนาะ บ่ต้องมาแปลยากนะ
เออ เออเพิ่นเขียนเลขสองตัวเนาะแดงนี่คือสี่เก้า
เออ สี่เก้า
โอ้ยถ้าบอกถึงเลขสี่เนาะถ้าลบออกทางหน้ามันก็เป็นเลขหนึ่ง
เออ
โอ้ยไข่ไข่
ก็ยังว่าการสิให้ถือก็บ่ถือโตที่เจ้าของเน้นบ่ไปถือไปถือโตรวยบัดนี้
อืม เออก็อยากให้ เอฟ ซี ได้นำเนาะ
แม่น
ก็บ่ถือมาถือเอาโตเออ
ถือเลขรวย ไปสิเอิ้นหยังก็ได้แต่ผมเอิ้นเลขรวย
เออ
มันรวยตัวมันรวยออกไปทั้งข้าง เดี๋ยว จะให้เบิ่งว่าเลขตัวใดเด้อ
ครับ
มาเบิ่ง นำมา
ไอ้บอกได้ครับที่ว่าโทรศัพท์มันดังครับ
อันนี้แหละก็ว่าไปสิเนาะ
อืม
ดังตื้อเพิ่นได้ยินแต่น้อยๆมันว่าพูดพูดเลยยามมาหยิบโทรศัพท์ก็เลยสำเรื่องเบิ่งจังซี่เอ้า เลขเอ้าเบอร์นี่คือคุ้นๆคือจังเป็นเบอร์ที่เฮาบ่ได้ใส่แล้วนะ
อืม
เปิดมาเบิ่ง นี่ครับ นี่ สี่สองสองเห็นบ่ดิ
เออ
นี่เป็นเบอร์โทรที่ผมบ่ได้ใส่
อืม
เบอร์นี่ละโทรเข้ามา
เต็มเต็มเลย
แม่น เบอร์ที่ผมใส่ซุมื้อก็มันก็ลงท้ายด้วยห้าสี่สองสอง
ช่วงที่เซียนหน่องจับโทรศัพท์ขึ้นมานี่มันมันเป็นเบอร์นี่เลยเห็นบ่
กับเบอร์นี่ขึ้นนี่แหละกับเบอร์นี่แหละเบอร์เก่านี่แหละขึ้นมาเลยเบอร์นี่เลยก็เลยจับเบิ่งจะได้จับเบิ่งก็เอ้า
เอา
มันคือกัน
เออมันตรงกัน
เออมันมันคือมันเป็นคือเบอร์นี่อ่ะนะ
อืมทั้งนั้นที่บ่ได้ใส่มาโดนแล้ว
โอ้ยหลายปีแล้วเป็นเก้าปีแล้ว
นั่น นั่น
อืมก็ บ่ตัว เดี๋ยวสิว่า โม่มาได้ใส่อีกครับ แต่ว่าเบอร์ที่ผมใส่อยู่ซุมื้อนี่มันสิลงท้ายด้วยห้าสองสอง
แต่เป็นเบอร์เดียวกันเนาะ
อืม
อ่า
ผมก็เลยซื้อเอาทั้งเบอร์เจ้าของ
อืม
ซื้อเอาทั้งเบอร์เก่า
ผมก็ซื้อครับผมก็ซื้อหาทั้งสองกับสี่ทั้งสองตั้งที่เซียนหน่องมาโทรบอกผมเนี่ย
เออ
สิบบาท
แต่ว่าเมียซื้อสองสอง
อืม
ตอนว่าผีบ้าซื้อซื้อแต่เลขสามตัวบ่ซื้อเลขสองตัว
เออ
ก็เลยว่าคันอยากซื้อเจ้าก็ซื้อเอาซั่น
เออ
เราก็ได้สองสองสิบบาท
ค่ากะลีมันนี่โอ้ย ถ้าได้หลายกว่านี้เนาะ
แม่น
สิหัวเราะดังๆมึงอันนี้หัวเราะดังอยู่สิบบาท
เออ สิบบาท
อืมอย่างน้อยผมกับเซียนหน่องได้ผู้ละสิบบาทได้ครับนี่
เออสิบบาทบ่ตัว
เออ
บ่ตัว
อืม
นี่แหละกำลังหาไก่มาต้มสู้กันกินอยู่นี่
เอ้ย
พากันฉลองเลขรวย
อืม
นี่แหละบัดนี้ก็เลยบัดนี้ ก็เลยว่าเออพอได้ทุน
อืม
สิย้ายร้านใหม่
อ๋ออันนี้ บองนี่ก็สิเซาขาย
อยู่เรือนนี่สิเซาขายเพราะว่าเด็กน้อยเขาปิดเรียน
อืม
สิย้ายสิย้ายไปไปขายอยู่หน้าถนน
อ่าถนนใหญ่
หน้าถนนใหญ่พอให้คนได้เที่ยวทางเพิ่น ได้กินนำนะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ทุนมา
ก็ได้ทุนตัวนี้พอดี
ได้ทุนสำรองเออได้บ่หลายดอกได้น้อยหนึ่งก็
อืม
พอได้ไปเสียค่าเช่าซื้อของมาใส่ร้าน
อืม
ก็ยังเป็นหยังบุญหยังหยังวะ
แสดงว่าผมก็ยังพอได้โชคกับเซียนหน่องอยู่ในนี่ได้สิบบาท เลขออกมานี่หงายหลังเลยครับไอ้โตโตซื้อเป็นร้อยหลายร้อยหลายบาทมันบ่ออกโอ้ย
เออ โตโตที่เน้นๆมานี่มีแต่บักร้อยคูณร้อยเลยเด้
บ่ว่าแล้ว ทางนี้เฮือนแล้ว
เอาร้อยคูณร้อยมันจักโตล่ะ หกโต มันเงินจักบาทล่ะบัดนี้
<laughs> เออ แต่ถ้าซื้อเนาะแต่ถ้าออกตรงๆในเว็บเนาะร้อยหนึ่ง้โอ้ยบอกกันบ่ผ่านบ่ไหวได้แล้วบัดนี้
โอ ย บันเทิงเลยล่ะ <laughs> จังไดก็ เอาไว้ถ้างวดวันที่หนึ่ง
อืม งวดนี้
หนึ่งเมษา
ก็ขอกราบขออภัยเนาะ
แม่นครับ
อืม
เลขที่เก็งไว้ก็บ่ออก
อืม
แต่พูดถึงบ่ได้ว่าแต่เงียบแต่อยู่นี่ดอกครับ
อืม
<laughs> หมดซุหม้อง
ถือว่าเป็นเหล็กหลอกเนาะ
เออ
เออ
หนึ่งเก้ามาได้จั่งใดแต่เพิ่นเขียนให้ก็สี่เก้าเนาะไผสิไปคิด
แต่ถ้าเป็นผมผมก็บ่อยากถือผู้เดียวแล้วเนาะเออแต่อาจถือสัก
แม่น
พันคูณพันก็สิบ่ว่าเด้
เออโอ๊ยคันรู้คันรู้ผู้เดียวว่ามันสิออกก็ซื้อ
<laughs>
มันหลายๆโลดแหล้ว
เออ อืม
ก็เลย บ่นี่เดี๋ยวจั่งใดงวดวันที่หนึ่ง เมษาครับผมหกสี่ ก็อย่าเพิ่งฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อ
เดี๋ยว เพื่อฝันดีอย่างไหนเนาะเพิ่น
แม่น
ไอ้ไข่นี่เพิ่นอาจสิให้โชคเซียนเซียนหนองครับเพราะว่าเพิ่นกำลังสิย้ายร้าน
อืม
เออ
สิย้ายร้านใหม่นำ
เดี๋ยวเผื่อเพิ่นฝันดีจังไดเดี๋ยวสิมาตามความฝันให้อีกรอบหนึ่ง
ครับแต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งปฏิทินหรอกว่าวันพระมื้อใด
อืม
เดี๋ยว วันพระมื้อใดเดี๋ยวผมก็สิขอเพิ่นอีก
อืมครับ
จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
อืม
สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้ออย่าว่าอย่าอันนี้กันเด้อครับ
<laughs> เออ
มันมันว่าบ่อยากให้ถืกใดมันอยากให้ถืกหมดสู่ผู้สู่คนนั่นใดแต่ว่ามันก็บ่เข้าตามตามที่ว่า มันก็เข้าโตเดียว
อืม
มันเข้าโตเดียว
อืม
จั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อครับเด้อฝากกดติดตามให้ผมแหน่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ครับเพราะว่า
เออ
ผมก็สิหาเลขดีๆเอาจังๆมาอีก
ฝันแม่นๆเนาะ
แม่น
แต่งวดเมื่อกี้รถไฟกับฝันจังๆแล้วก็ไอ้ไข่มาเขียนอยู่ในทะเบียนรถก็จังๆคือกัน
แม่น จังแต่ว่า
อืมมันก็บ่จังบ่แห้ง
จังบ่แรง
อืม
จังน้อยหนึ่ง จังนี่ว่าแม่นหยังเลย ขาจังเลยเพราะละเลข <laughs> ไปมันไปบ่เป็น <laughs> คน เบิดหลายเลยแล้วคนนี้
เออแต่ว่ายอมรับว่าฝันสุดท้ายนี่คืนวันที่สิบห้าก่อนเลขออก
อืม
สี่สองนี่จังแฮงไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้ครบครบสามรอบแล้วบ่นี่สามตัวตรงนี่
แม่น
งวดแรกศูนย์สามหกไอ้ไข่มาให้เปลี่ยนเลขเลขสี่เป็นเลขศูนย์
อ่า อืม
ไอ้งวดที่สองห้าสามแปด
อืม
งวดที่สาม
สี่สองสอง
นั่นงวดที่สี่นี่สิมีอีกบ่ครับนี่
ต้องมีครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิให้อยู่
นั่นโอเค นั่นตรงนี้
เพิ่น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 บ่ปาบ่ถิ่มดอกเพิ่นก็สิให้อยู่
อืม
แต่ว่าเฮาหั้งเอาบ่เป็น
อืมครับ
เท่านั้นล่ะเอาบ่เป็นเท่านั้นล่ะ ก็ยังว่าโตบัดสุดท้ายนี่ ผมก็ไปบ่ถือคือกันครับผม ได้ก็เนาะคนเฮามัน <laughs> จักสิว่าจังใดบางคนก็ว่า เฮ้ยถือเลขบ่บอกกันเพิ่นว่า
อืม
มันบ่บอกได้จังไดผมบอกไปตั้งห้าโตหกโตแล้ว
แต่มันบ่ออกตัวนั้น
<laughs> แต่มันบ่ออกอยู่ว่า
<laughs> แต่แต่ว่า
มันบอกเลขรวย
เออแต่ว่าเลขรวยนี่ผมบ่ได้บอก
เออเลขรวยนี่บ่ได้บอกไผอีหลีบอกแต่ไอ้กบ
เพราะ <laughs>
บอกแต่ไอ้กบเลขรวย
ผมก็บ่ได้ ผมอืมผมก็บ่ได้คิดว่ามันสิออกเนาะผมก็ซื้อไว้สิบบาทคือกันครับ
เออ ก็ซื้อโอ้ยคันหัวมันสิออกหมด ก็สิร้อยคูณร้อยคือกันนั่นแหล้ว
เออ
ก็เลยบ่ได้อันนี้หลายก็เลยโทรให้เพิ่นมาว่ามื้อแลงหาไก่มาต้ม
เออ
สู่กันกินต่อไปว่าซั่น
เออ
ฉลองเลขสิบบาท
<laughs> เอายาวยาวสิบบาทเดี๋ยวจังไดก็ฝากขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมเดี๋ยวถ้าเซียนหน่องเพิ่นฝันจังไดก็สิให้เพิ่นมาเล่าให้ฟังแต่ความฝันนี่เพิ่นยอมรับว่าเออ
ครับ
มีอีหลีครับมีอีหลีจริง
แต่ว่าคนคนอยู่ในหมู่บ้านเห็นเขาว่าเขาถืออยู่เด้แต่ว่าเพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ คันอยู่สิสิไปถามอยู่เพิ่นมาถามความฝันว่าผมฝันอิหยังแหน่นะ
ๆอ๋อครับ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราสิได้ไปสัมภาษณ์เพิ่น
แม่น แม่นถ้ามีโอกาสได้คันเห็นเพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะ
อืม อืมครับผม
เพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้านเดี๋ยวคันมีโอกาสเดี๋ยวสิ ให้เพิ่นมาเว้าสู่ฟัง
โอเคครับผมจะได้มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับรอรอติดตามความฝัน
จั่งใดก็ แม่นครับ
มาหาเพิ่นใหญ่ร้านใหม่มาหาไอ้ไข่เข้าฝัน
แม่น นะครับเพิ่นให้โชคร้านใหม่เนาะ
แม่นเออเออ
เดี๋ยวมื้อใดร้านใหม่แล้วเดี๋ยวสิลงอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเดี๋ยวรอติดตามงวดต่อไปให้โชคแท้ละงวดนี้
ครับผม ครับผมงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่ครับผม อย่าลืมกดติดตาม
ช่อง
มาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยเด้อครับเด้อมาให้กำลังใจบ่าวหน่องหน่อยเด้ออย่าฝากถึงฝากปลากันล่ะ
ครับผม โอเคครับผมจะได้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ